It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูบิน Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของแจ็คเก้าเก้าแปดนะคะ มากับเกม Bonanza Gold ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ
Okay.
มาอยู่ในหน้าของเกมกันอีกแล้ว เกมนี้มีให้ซื้อฟีเจอร์นะคะทุกคน โอ้ยเราก็หมุนไปก่อนเลยเรายังไม่ซื้อนะ เออ แค่หมุนไปก็ไหลรัวๆแล้วไหลรัวๆแล้ว เออ ยังไงต่อยังไงต่อ โอ้ย คิดว่าน่าจะซื้อไปเลยดีกว่านะทุกคน เออ ซื้อไปเลยดีกว่า โอ้ ซื้อเท่านี้จะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งนะคะ ไปที่สิบ free spin ไปเลย เออไปที่สิบการหมุนฟรีไม่ฟรีนะทุกคน <laughs> จะหมุนฟรีซะและเราซื้อมานะ เอ้า อุ้ย คูณเมื่อกี้โอ้ย เสียดายแท้เนาะเฮ้ย อ๋อ ไป จัดไปที่คูณเท่าไหร่ คูณยี่สิบเจ็ดไปเลย เออ ดอกนี้สวย โอ้โห อือหือ สุดเกิน มาดอกนี้ก็สวยเลย ไปต่อค่ะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย เออ ไหลไป ไหลไป โอ้ย scatter มา ไม่ ไม่ไหลต่อนะคะ เออ ไปต่อค่ะ ไป อู้ ดอกนี้แหละสวยคูณห้าสิบหก โอ้โห คูณห้าสิบตกลงมา เออ เอาสิ เอาสิ เออ ไปสิ คูณเท่าไหร่เอ่ย คูณเท่าไหร่ คูณห้าสิบแปด อือหือ เอาเกิน ดอกนี้สวยจัดเลย ไปดิเท่าไหร่ โห เออ หมุนสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไง ดูรางวัลรวมกันดีกว่า โอ้โห ดอกเมื่อกี้ พีชีพเลยนะทุกคน ดอกเมื่อกี้ จวดเลยอ่ะ โอ้โห สวยเลยอ่ะ พอเลยนะทุกคน หมานแล้วนะคลิปเนี้ยหมานสุดๆอ่ะ เออ ใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมแจ็คเก้าเก้าแปดนะคะ มีเกมสนุกให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย